สวัสดีนะครับ นี่มาจากไหนนะพี่ เอา
บางกรรมบางกรรม
อ๋ออยู่วรกรรม
มาหาพี่เอสายทำมาหากิน
อ๋อ <laughs> มาพี่เหรอเอาทำไมต้องใส่มาผิดที่แล้วพี่ <laughs> โอ้โหนี่ครับ สภาพรถแรงนะครับนี่ อันนี้เป็นวาล์วโตไหมพี่
เอาโต
มันโตแล้วเหรอเนี่ย
โตแล้วสองข้างเลยนะทำไปสองข้างเลย
อ๋อ มีหลบวาล์วด้วย โอ้รอยวาล์วมากระแทกนี่ <laughs> เอออันนี้มันเป็นรถเดิม ไม่มีแคม มีไหม
ไม่มีทำอะไรเลย
อ๋อ เป็นแคมเดิมนะครับ ก็คือวาล์วขาดมา
ขาด
อันนี้เป็นสปริงแต่งวะเนี่ยวาล์วเนี่ย
ไม่ได้กระติงเดิมมัน
โอ้โหเรียบร้อยสปริงเดิมอ่ะ
เดิมยืด
อันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่เพื่อเป็นความรู้นะครับว่า ทำวาล์วโตแล้วมันต้องเปลี่ยนสปริงนะครับ เพราะว่าลูกค้าผมก็ขาดเหมือนกัน
อืม
อาทิตย์เดียวเองกระจายเลย ขนาดวาล์วโตนะวาล์วนั่นๆอ่ะ
อืม
อาการที่มันขาดมันสปริงยิ่งแข็งยิ่งไม่ขาด
อืม
ยิ่งอ่อนยิ่งขาด
นี่ มันตัดไปทันมั้ง
ใช่ มันจะดังโครกโครกโครกในหม้อกรองอ่ะ
อืม
สังเกตดูดิถ้าจอดเร่งนะจะได้ยินชัดเลย ปิดไม่ทันหรอก บางคนเอาแหวนไม่หนุน ใต้ท้องเลย
ขับจนรถจะพังแล้วไม่ทำ
<laughs> มันไม่คุ้มไงพี่เนี่ยอย่างทั่วพังมาเนี่ย
ที่ฝั่งเนี้ยผมว่าเอาแหวนหนุนไว้นะไอ้ฝั่งไอ้
นั่นแหละ
ดีเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวทอยเสียขาด
มันต้องแข็งทั้งคู่พี่
อืม
ทำยันวาล์วตรงวาล์วโตไป ไม่เปลี่ยนสปริง
ไอ้วาล์วมันเหมือน <coughs> มันเป็นวาล์วไมตี้แล้วมั้งเนี่ย
วาล์ว ไอดีทั้งสองข้าง
เอาไอดีมาทำด้วย
ไอดี120อ่ะ เออใหญ่ทั้งคู่เลยอ่ะ
ใหญ่เท่ากัน <laughs> จริงๆแล้ววาล์วมันต้องไม่เท่ากันพี่
นะ
ครับ
ไอดีไอเสียนะ
กำลังมันมีไหมเนี่ย
มันก็แรงดีอ่ะ
เหรอ
รวมๆเลยมันก็จะพื้นดีอ่ะ แตะปุ๊ดแตะปุ๊ดเลยนะ
อ๋อเป็นวาล์วยันมาทั้งคู่
เออ มันมาดีเหมือนกันนะ
คือผมจะบอกอย่างหนึ่งคือวาล์วยันมากับวาล์วเอ้ยไม่ใช่วาล์วไอเนี่ยวาล์วไอดีกับไอเสีย
อืม
ไอเสียจะแข็งกว่า
อืม
เพราะมันต้องทนไฟกว่าพวกเนี้ย
อืม
สังเกตดูมันจะเป็นสีดำตัวไอเสียถ้าเป็นพวกดีไออะนะ มันจะเป็นสีดำแล้วก็ไอดีมันจะเป็นสีขาว
อืม
ขนาดเราหินเจียไปตัดอะ ยังแข็งไม่เท่ากันเลยสะเก็ดไฟที่ออกมานี่ผิดกันเลย
ยันชุบแข็งยันไม่ได้ชุบไง
ยันแข็งอะ ตัดไม่ค่อยเข้าหรอก
ยันนึงชุบแข็งยันนึงไม่ชุบ
ยันที่โดนใบหินเจียนี่ฟีดไฟโอ้โห เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวจะเอาวาล์วนิสสันนะครับใส่ อันนั้นโตจริงๆเลยแหละ <laughs> เอาแบบชนหัวฉีดเลยนะครับนี่ แล้วหัวฉีดซื้อมาเปล่าพี่เนี่ย
ไม่ได้ซื้อมา
ฮะ เอาเหรอเดี๋ยวไปไรเดี๋ยววิ่งมาแป๊บเดียว อยู่ตอนร้านเจ๊ แล้วก็จะมาทำไป150เลย
50
ของเดิมมันเท่าไหร่120
120ลูกเดิมมันธรรมดามันนี่แหละ
อ๋อ
เนี่ย
120นะครับ <laughs> ใบวาล์วคาเลย
<laughs> เสียบไปก่อนฝาฝาก
คือวาล์วนะครับวาล์วเดิมของไอ้พวกเนี้ย มันไม่แข็งนะ ไม่ดีหรอกมันก็ไม่มันขาดวาล์วเดิมก็ขาด
ชุดแล้วขาดชุดสองขาดกันเนี่ย
ขาดสองหนแล้ว
สองแล้ว
คันเดียวเนี่ยนะ
ได้สามรุ่น
สามรุ่นสามคราว
แต่ไปย่ำเชือกไม่เป็นไรแกอีนี่มาวิ่งบนถนนเนี่ย
อ๋อ
วิ่งทางเรียบธรรมดา แบบเหมือนรอบเหมือนสับไปทันอ่ะ
รอบมันสูงกว่าในนา
เออใช่ใช่
ลากไม้ไอ้นี่นะมาลากไม้กัน
คือรอบมันสูงกว่าในนาวิ่งบนมันไม่หนักมันลากขุบลากอะไรไง
ใช่ ใช่ มันไม่ถ่วงไง
โอเคได้นะครับ
เบาแบบลอย ทำเป็นสรุปทำเป็น85
ใช่ <laughs> เหมือนของพี่สันน่ะเดี๋ยวมา
ไปไม่ทัน
พี่สันได้มานะครับ <laughs> อันนู้นเขา หากินอาชีพอื่นแล้วตอนเนี้ย <laughs> YouTube ไม่มีคนดูนะครับ
ยูทูบเบอร์แล้ว
แล้วเอาไงพี่วาวเอายังไงดี
<laughs> วาวเดี๋ยวเอาตัวนู้นนิสสันนะ
อ๋อ
วาวเดี๋ยวทำวาวโตเลยทำใหม่
เอา
รอเลยพี่
ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมานะครับทำวาวโตนะครับแล้วก็มีไม้ตัวหนึ่ง
เออ ไล่ข้าง
ไอตัวนี้จะทำเป็นอะไร70 <laughs> โอ้โห
เอาให้แรงน้อยที่สุดอะ
มันแรงเกินนะครับ อ๋อท่อเอาออกไว้
จะติดเลยมันติด ติดหลังคา
ไม่ยกราคาออกก่อน
เอาอีโก้มาหัวฉีดถังอีก
<laughs> อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเอาทีละตัวนะครับ แล้วกระทะนี่มาทำอะไรเนี่ย
ประธานเอามาซื้อยางให้เขา
อ๋อซื้อยางเขาไม่เกี่ยวกับผมนะครับอ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน
โอ้โหอ่ะ
ซื้อยาง
เดี๋ยวนะครับตัวนี้นะครับนี่ ET นะครับอันนี้เต็มแล้วนะครับชักร้อยนะครับลูกร้อยชักร้อยนะครับ อ่ะ
อยากลองฟังเสียง
ได้เดี๋ยวติดให้ฟังได้แต่ว่า เขาว่ามันค้างไงแต่ผมไม่รู้ไงแต่ติดลองเมื่อคืนแล้วมันก็ยังปกตินะแต่ถ้าเร่งปุ๊บเดี๋ยวค้างเขาว่างั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับเดี๋ยวทำวาล์วเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ตีวาล์วเสร็จแล้วแล้วก็เปลี่ยนสปริงนะครับเป็นสปริงแต่งนะครับ ก็ทำมันอ่อนเกินไปมันก็จะขาดง่ายนะครับสำหรับตัววาล์วนะครับ แล้วก็นี่วาล์วโต อันนี้คือเขาเรียกว่าวาล์วโต <laughs> ไอวาล์วที่เขาเรียกวาล์วอะไร
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เออดิ
ขาดเป็นไรเลย
โอ้คือไอ้ที่ขาดนี่ก็วาล์วแบบเดียวกันนี่ใช่ไหม เอาดีมาทำเนี่ยนะ อ๋อ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวฉีดด้วยนะครับนี่หัวฉีดมันแตกปลายมันแตกนะครับ อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็นี่อะไรชุดนะครับTF 150อันนี้ผมกึ่งมาแล้วนะครับ ชุดปอก นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปอกกึ่ง ก็ถือว่าไม่บางนะครับก็ถือว่า แต่ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่เรื่องความร้อนไม่ค่อยมีปัญหานะตัวเนี้ย แล้วก็หัวฉีดนะครับ ใส่ในอย่างเดียวนะครับเดี๋ยว ผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มประกอบชุดปอกไปก่อนนะครับ นี่นะครับก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ
พอแล้วนะ
ขายเลย นะครับแหวนนะครับแล้วก็สลักนะครับมีแถมให้นะครับแล้วก็ตะเกียน แล้วก็เปลี่ยนไอ้นี่ด้วยนะครับนี่ตะเกียบ ถึงก็ตะเกียบดุ้งเลยนะครับ โอ้โหสงสัยจะมาเต็มที่ <laughs> นี่นะครับปลอก ใส่ไปแล้วนะครับเป๊ะนะครับนี่ เดี๋ยวใส่ลูกสูบแป๊บนึงนะครับ นะครับตอนนี้นะครับตอนแรกผมใส่ลูกสูบเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มันเจอปัญหานะครับ คือลูกสูบมันฝืดนะครับ นะครับนี่การมันคดนะครับนี่ลองเล็งๆดูนะครับ มันบิดนะครับมันบิด ก็สรุปแล้วต้องเปลี่ยนก้านใหม่นะครับ ก็พอดีแล้วนะครับมีก้านมือสองนะครับนี่ แท้เหมือนกันนะครับ อาจจะเปลี่ยนมือสองไปนะครับตัวนี้เป๊ะนะครับ ตรงนะครับนี่ ดูตัวนี้นะครับ ดูนะครับเห็นเลยนะครับนี่ ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่แป๊บนึงนะครับ นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ติดฟังเสียงนะครับ นี่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ
น็อตอะไรเนี่ย คือน็อตนี้ใส่ดีเลยไง
ของมันมาจากไอดีมัน แพ็คมันมาอย่าง
เขาทำเองทั้งเนี่ย <laughs> หักง่ายๆไม่ต้องห่วงไม่มีใครทำขายด้วย
ช่างข้างๆบ้าน
<laughs>
เขาทำเลทอยู่
อ๋อ พวกกระสองงอนเดียวเนาะ
เป็นลาน
สองอัน
ประตูเหล็ก
อ๋อ
เขาทำติดลงติดรั้วอะไรอยู่
เอาน้ำแหม่ เดี๋ยวร้านนี้น้ำเดี๋ยวลืมอีกแล้ว <laughs> หลายรอบแล้วเนี่ยทั้งน้ำทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็ลืมใส่ก็พี่
เนี่ย
ติดจะพักกระปั๊มมันไม่ขึ้นสักทีวะเนี่ย <laughs> กระติกกระวางอยู่ข้างๆไม่ได้เติมแล้ว เจ้าพลังด้วยนะเราคิดว่าเจ้าพลังน้ำมันมันคงขึ้นช้านะ
เปลี่ยนหน่อยวะมีข้ออยู่
เปลี่ยนเปลี่ยน
ขาดไปแล้วฮะ
อ้าวดึงขาดไปแล้วเหรอ
ถึงขาดไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวมี
หกเหลี่ยมมั้ย
เดี๋ยวพี่ถึงคิดเอง
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวผมต้องหาก่อน
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
<laughs> เดี๋ยวนึกก่อนอยู่ตรงไหนเครื่องมือ เดี๋ยวแป๊บนะครับ
ปั่นไม่สั่นเปล่าไม่สู้ด้วยนะ
ยางปิดไปแล้วป่ะนะ
ไม่มีละ มันอยู่บ้านตลอดร้านยาง ร้านไผ่การยาง
อ๋อออกไปนี่
นะครับ
อ่า
ผมไม่ได้อยู่ขวา
มันเขียนว่ายางเปอร์เซ็นต์เลยอยู่ขวามือ
เอ็มอยู่เลย
อยู่ปะล่ะ
มันนอนนู่นนะ
อยู่
เหรอ
เออ
นอนไหนกัน
มันนอนบ้านไอ้ไผ่อะ
ยังไม่ปิดยังไม่ปิดเห็นรถจอดอยู่
เหรอ
อืม
บอกเขาแป๊บนึง
ปิดก็โทรเลย
อืม
เลยอู่รถเกี่ยวไปหน่อย
อยู่ขวามือเนี่ยไปเลย
ขับเลย
กำลังมันได้ขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้ว พดวินรอได้เลยอย่างเงี้ย
เนี่ยนะ
ครับ
ใส่วินหน้าแปด
ปกติใส่หน้าอะไรอยู่
หน้าห้าห้าครึ่งไหนกันนี่
ใส่นกใช่ไหม
นก เพราะข้างหลังโคเก้าไง
อ๋อ ครับ โห120ยังไปไหวเลย เดิมตอนแรก120เดิมใช่ไหมล่ะยังไปได้เลย150มันต้องไปได้กว่านั้น
ก็ใส่ห้าครึ่งไง
ครับ
ลองเลย
อ่ะ
ทำหน้าหกเลยพี่เนี่ย
เอาไงเดี๋ยวลงมันยกวางล่างก่อนพี่มันจะกระเด็นล่วงไหมเนี่ย
ผมดิ้นเหรอ
ดิ้นดิ้น
ช่วยกันจับก็ได้ไหม
เอา
อยู่เหรอ
ใครจะจับเขา
ไม่อยากแค่หันท่อมาแล้วงี้ดิหมอเขาจะนอน <laughs> เขานอนตอนเย็นหมอ
อ๋อหมอเข้าเวร
เอา <laughs> เอาเวทอยู่นี่ตลอดเลยเนี่ย
ไม่หันไปไง
มึงไป หันเข้าบ้านผมเนี่ย เอาอย่างเงี้ยเอา อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเอา พี่ <laughs> นอน
เอาเลย
<laughs> หวานด้วยไหม เล็งๆหน่อย
นอนเร่งให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ เอาไปติดบึ้นแล้วก็ดับเลยนะเดี๋ยวพัง <laughs> แค่ยกขึ้นรถนี่หมดประกันเลยนะเครื่องอะ โอ้โหปั๊ม เสียงมันเปลี่ยนไหม รู้สึกเสียงใหญ่ <laughs> เอาพี่ล็อกเลย
เอาเลยเหมือนกัน
เอา หนึ่งซิงเกิลเอา กลัวน่ะ กลัวนั่นน่ะ <laughs> มันมีอะไรอยู่ไหนเปล่าจะมุบเข้าไปในนะ
ไม่มีไม่มี
<laughs> เอาละมั้ง ให้เขาไปเบิ้ลที่บ้านบ้างเถอะ เอาละ โอ้ เสียงได้แล้วนะ โอ้โหไอ้ท่อนี้มันก็ดังดีเหมือนกันนะเนี่ย
ดังแน่น
มันดังแบบทุ้มๆนะ
อืม
มันไม่กัดหูแบบไอ้ตัวนู้นนะตัวนู้นมันจะออกแป๊ดๆนะครับ
อันนี้ปลาปลาเลยเนี่ยโอ้โห
ฮะ
ปลานี่ไปดังไกล
เหรอ
สูงอ่ะ
แต่มีอยู่คันแถวบ้านเนี่ยไม่รู้จะดูอยู่เปล่านะ ช่างเอกอะช่างเอกอะ <laughs> ดัง3 กิโลอะ
เอา
อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องตัว120นะครับเดี๋ยวให้พี่ไปลองเนาะแล้วก็เป็นยังไงก็โทรบอกกันบ้าง ไม่ใช่มาพี่พังไปแล้ว <laughs> ไม่อยากได้ยินคำนี้เลย
เดี๋ยวไง
โอ้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะครับสเต็ปนี้นะครับก็ติดต่อเบอร์โทรนี้นะครับ 0873127989 นะครับ ติดต่อโดยตรงเลยนะครับโทรเน้นโทรจะดีกว่านะครับ นะครับก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ